สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง ราชันเทพเก้าสุริยันตอนที่สี่ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ <coughs> ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สองกับตอนที่สามมันซ้ำกันนะครับ ผมก็เลย ตัดมาถึงตัดมาตอนที่สี่เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย อย่ามาทำกลางหน่อยเลย โถโถโถเจ้ายังหยิ่งเหมือนเคยเลยนะ เจ้าอยากได้เส้นที่ประจรสุดท้ายของข้าใช่ไหมล่ะ งั้นก็เข้ามาเอาได้เลย ไม่ต้องรีบ หลังเจ้ากินมื้อนี้ ข้าก็จะพาเจ้าไป งับงับงับ กินช้าๆไม่ต้องรีบ เงียบ หมดแล้วนะครับ พามันไป เอ๊ะ พี่สาวไต้ซือพี่สาวไต้ซือ องค์ชายขอครั่งไปแล้ว อย่านะขอร้องล่ะ เพราะข้ากำลังจะเอาเส้นที่ประจรของเจ้าไป เจ้าเลยแกล้งเป็นบ้างั้นหรือ ไม่อยากเชื่อเลยว่าองค์ชาองค์รัชทายาทผู้เก่งกาจ ของพวกเราจะกลายเป็นเช่นนี้ ออกไปตึง อ้า ยังกับพวกขอทานเลยนะ เจ้าควรจะตายตายไปซะ พามันไป เข้ามา ตึก องค์ชายลำดับที่สี่ท่านปลอดภัยดีหรือไม่ ข้าสบายดีแต่มันคลั่งไปแล้วน่าผิดหวังเสียจริง ท่านควรใช้โอสถนี้ก่อน ขอบคุณผู้อาวุโส ฮึม พระเอกเข้าไปชิงโอสถนั่นนะครับเดี๋ยว ผมคิดว่าเป็นนั้นนะ เอาไรพุ่งไปแล้วนะครับ อะไรกันเนี่ย <coughs> เจ้าขยับได้ เป็นไปไม่ได้ ข้าขอรับโอสถเม็ดนี้ไปละ เจ้ากล้าดียังไงถึงมาหลอกข้า เรื่องของเจ้าก็ กับข้าควรจะรู้ผลกันสักที ยา ตึงฮ่า ฟันหักเลยนะครับโดนถีบครั้งเดียว ตึง โอ้ทีเดียวตายเลย วันนี้ชมัด งับ กลึกกลืนไปแล้ว เป็นโอสถที่ดีจริงๆ จับมัน ฟึม ขึ้นมาแล้วนะครับพลัง ฝากเครดิตผู้แปลด้วยนะครับ ผู้แปล กุหลาบสีคราม ก็มาต่อกันตอนที่ห้าเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ยา ตึง ได้ดาบไปแล้วครับ นะ หนีเราเข้า องค์จักรพรรดิ ดีนีทรงเสด็จมาถึงแล้ว ชินนวินเจ้ามันคนทรยศท้ายที่สุดแล้วเจ้าก็ทรยศพวกเรา เจ้ามันผู้หญิงชั่วช้าวันนี้เจ้ากับข้าต้องตัดสินกัน ด้วยการฝึกฝนของเจ้าข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเอาชนะองค์ชายสีได้น่าประทับใจยิ่งนัก เจ้าคงจะซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้งั้นสินะ เป็นแผนที่สุดยอดจริงๆแถมเจ้ากับนางผู้หญิงคนนั้นแอบเรียนวิชามนตรากันอีก ตอนนี้ ข้าอยู่ขั้นที่สี่ กายวายกายวรยุทธ์แล้ว ต่อไปเป็นตาของเจ้าแล้ว ตึง ย่า เจ้ามั่นใจในตัวเองเกินไปตึง เจ้าหนู อย่างแรกเจ้าต้องผ่านข้าไปก่อน โอ้รับด้วยมือง่ายๆเลยนะครับ เออ เปลวไฟนั่นมัน ฟึม เจ้าเด็กนี่อยู่ขั้นที่สี่กายวรยุทธ์จริงเหรอ ตึก มีพี่สาวมาอีกคนหนึ่งแล้วครับ เจ้าหนูเพียงขั้นสี่กายวรยุทธ์กลับสามารถไล่ต้อนข้าได้ไม่เลวอ๋อไอ ไอตัวป้าคลุมเมื่อกี้พอป้าคลุมหลุดกลายเป็นผู้หญิง สำนักหัวเหลิงของเราต้องการคนแบบเจ้าตามข้ามาซะ เจ้ากำลังล้อข้าเล่นหรือไงข้าไม่อยาก เข้าร่วมกับสำนักหัวหลิง อะไรนั่นหรอก เป็นว่าข้อตกลงใช้กำลังบังคับสินะ พวกเขากำลังคุยอะไรกันนะ รู้สึกไม่ดีเลยไม่ดีซะเลย ถ้าจะใช้กำลังบังคับ ข้างั้นก็แค่ใช้เพลิงให้ข้าดูสิ ได้เห็นแน่นอน ผ้าไหมทองคำห่อหุ้ม ฟุบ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 มัดไปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะ ช่วยด้วย ขอรับเด็กนี่ไปละ ไว้พบกันใหม่องค์จักรพรรดินี เซียวเคอร์ซี มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าเองก็ไม่ทราบเช่นกันขอรับ เครื่องช่วยยามต่อมา เชมถูกแช่แล้วครับพระเอก อ้ายอย่านะ พระเอกร้องเหมือนกระเทยเลยนะครับ โอ้ เป็นร่างกายที่สุดยอดจริงๆ ตาของเจ้าช่างแหลมคมยิ่งนัก อ่า อย่าถอดเสื้อข้านะ ไหนขอดูเส้นที่ประจรวิญญาณหน่อย เจ้ามีเพียงที่เส้นที่ประจรวิญญาณเพียงเส้นเดียว แต่กลับแข็งแข็ง หายากยิ่งนัก ข้าตัดสินใจแล้ว จากนี้เจ้าเป็นศิษย์ข้า เพราะงั้นเรียกข้าว่าอาจารย์ซะ ข้าไม่อยากเป็นศิษย์เจ้าปล่อยข้าไปซะ ข้าจะกลับไปยังตำหนักจักรพรรดิเพื่อแก้แค้นองค์ราชินี แก้แค้นเหรอ ด้วยระดับของเจ้าในตอนนี้ ถ้าเจ้ากลับไปเจ้าตายแน่ เจ้าควรจะขอบคุณข้านะ เพราะว่าถ้าข้าไม่พาเจ้าออกมา เจ้าก็ยังคงจะเป็นศพไปแล้ว เจ้ามีตัวเลือกเดียวนั่นคือเข้าร่วมกับสำนักหัวหัวหลิง เจ้าจะได้แข็งแกร่งขึ้น จุดจุดจุดก็ได้ข้าตกลง ดีมาก มัดไปอีกแล้วแล้วครับ อีกแล้วล่ะ ไปกันเถอะ ไม่เอาหน่าปล่อยข้าเถอะข้าเดินได้นะ ก็จบตอนที่ห้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเครดิตผู้แปลกุหลาบสีครามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย